สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแต่งหน้าให้ได้ชมกันนะคะเป็นลุคสวยปังตั้งแต่เช้าจดเย็นนั่นเองนะคะก็โดยใช้เครื่องสำอางของยี่ห้อ merrezca นะคะซึ่งทางแบรนด์ส่งมาให้เยอะมากนะก็เลยเอามา create เป็นลุคนี้ให้ได้ชมกันนะคะว่าใช้เครื่องสำอางอะไรบ้างแล้วก็แต่งหน้ายังไงนะคะไปชมกันเลยค่ะ ก็เริ่มแรกนะคะก็เริ่มด้วย primer นะคะตัวนี้คือ Primer Time Foundation Primer นะ เป็นหัวปั๊มนะคะก็ปั๊มออกมา เป็นแบบนี้นะ ก็ใช้เนื้อมัน ไม่ ออกแบบ วิ้งวิ้งวาวๆอ่ะก็ทาทั่วหน้าเลย จะทำให้หน้าดูแบบ กระจ่างใสนะคะ แล้วก็ตามด้วย Perfection Matte Color BB Cream นะคะตัวนี้มี SPF 50 ด้วยนะเป็น BB Cream สี เบจหน่อยนี้ โอ้โห เนื้อดีอ่ะแล้วก็ สีถือว่าพอไหวนะสำหรับผิวคล้ำแบบว่านะ ตอนนี้ลงทั่วหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะก็ เห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะแล้วเกลี่ยแบบง่ายๆแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยนะต่อมานะคะว่าก็จะใช้เป็นแป้งพับนะคะตัวนี้ เป็น CC Matte Powder Cake นะคะมี SPF 45 ด้วยนะก็จะมาเป็นตลับแบบนี้นะคะเปิดมาก็จะเป็นแป้งแบบนี้นะคะสวยงาม จริงๆแล้วเขามีพับมาให้นะแล้วพับนิ่มมากอ่ะงั้นเดี๋ยวลองใช้พับดีกว่าว่ามันจะขนาดไหนโอ้ แป้งเนียนละเอียดมาก อ่ะใช้เป็นพับไปเลยนะคะ อู้แป้งละเอียดมากจริง มีกลิ่นหอมเหมือนกุหลาบนิดๆด้วยอ่ะแป้งเนื้อเนี่ยละเอียดสุดๆถ้าเราใช้แป้งนี่รู้สึกว่าเป็นแป้งฝุ่นได้เลยนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งนะคะจะลองใช้ แปรงปัดดู นะคะ ก็ได้ลุคนวลเนียนดีอยู่นะคะทั้งการใช้พับแล้วก็ใช้แปรงเลยซึ่งจริงๆตัวของ merrezca เขามีเป็นแป้งฝุ่นด้วยนะ ก็สามารถเลือกใช้ได้ตามสะดวก ว่าจะแบบไหนถ้าสมมติว่าอยากได้แบบปกปิดนิดนึงให้อยู่ทนอยู่ทั้งวันว่าก็จะเลือกใช้เป็น แป้งพับ แบบนี้ก็จะ รู้สึกว่าน่าจะอยู่ทน กว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเข้าสู่ขั้นตอนการเขียนคิ้วนั่นเอง ซึ่ง merrezca ก็มีที่เขียนคิ้วด้วยนะ เขามีทั้งหมด 3 สี ดังต่อไปนี้นะคะ นี่นะ นี่นะคะดินสอเขียนคิ้วเขามีทั้งหมด 3 สีนะคะ เป็นอ่อนไล่จากอ่อนไปเข้มนะ ก็ว่าน่าจะใช้ได้ทั้งสีนี้และสีนี้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้จะเลือกใช้เป็นตัวที่แบบสีอ่อนที่สุดแล้วกันนะ ถ้าอยากได้เข้มแล้วก็บิวเอา เส้นได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ นะสร้างกรอบแบบเดียวนะ แล้วก็ ฝนให้เต็ม ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ แล้วก็ไม่เป็นฝุ่นผงมากมายเท่าไหร่ด้วยนะเดี๋ยว ก็ใช้มาสคาร่าปัดคิ้วนะคะ เป็นปัดคิ้วให้มันสีอ่อน เนียนขึ้นเป๊ะขึ้นนะ มันจะได้ดูเป็นแบบ คิ้วสีสวยเสมอกันนะคะ ก็จะมาเป็นที่งานตา ซึ่งตาเนี่ยส่วนใหญ่มาก็จะใช้เป็นอายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ ใช้เป็นสีอ่อนนะ ทาให้ทั่วเปลือกตานะคะ น้ำตาลอ่อนๆ อะไรเงี้ย แล้วแต่ยังไงก็ได้ การคัดเบ้านะ ให้ดูหน้าแบบมี ให้ดูมันมีมิติขึ้น จะใช้เป็นสีเข้มขึ้นเรื่อยๆ จริงๆมีประมาณสัก3สีนี่น่าจะ งดงามนะคะ นี่ก็คือใช้ สีน้ำตาล เบรนที่หางตานะคะ สร้างเป็นกรอบขึ้น ส่วนใต้ท้องคิ้วนะคะ ก็จะใช้เป็นสีขาวๆมุกๆนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ทาเป็นเหมือนไฮไลท์ ตรงนี้ขึ้นมา ถ้ายังไม่พอใจก็เพิ่มสีดำ หรือน้ำตาลเข้มมากนะคะ ลงไปที่หางตาตรงนี้ เวลาวาจะแต่งหน้าแล้วไม่กรีดตาเนี่ย วาก็จะแต่งแบบเหมือนให้เป็น เล่นสีสโมกกี้เข้มๆ ใส่สีดำช่วยนิดนึงลงไปเลย ดัดก่อน แล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ สตรีไทย ของเราก็อาจจะขนตาไม่ได้แบบ หรูหราฟู่ฟ้ามากนักนะ ก็ปัดๆแล้วติดขนตาปลอมเอา ตามสะดวกเลยนะ ปัดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ติดขนตาปลอมเลยนะคะ ก็จะดู สะพรึงขึ้นมาทิ้งไว้ก่อนมาดูที่งานแก้มก่อนละกัน งานแก้มบอกเลยว่าเขาให้มาเยอะมาก จนไม่รู้จะใช้อันไหนเลยอะ แบบ ดูสิ น่าสนใจนะคะ สี เดี๋ยวจะลองมาดูตัวนี้นะคะ เป็น Double Orange นะคะ สี 302 เนาะ นี่นะคะ Double Orange 302 วนๆเลยเนาะ แล้วก็ปัด อุ้ยสีน่ารักเชียว สีติดออกมาที่แปรงดี แล้วก็ไม่มีฝุ่นกระจายมาก สีออกส้ม จะออกไปทางส้มนะ ไม่ค่อยชมพูเท่าไหร่ ตัวนี้จะเป็นแบบ ไฮไลท์ล้วนๆนะ นั่น เงาไปอีก ปัดไฮไลท์ไปด้วยในตัวเลยนะ ยังไม่หมด เล่นอีก สนใจอันนี้ อันนี้เป็นเบอร์ OR 102นะคะ Sexy Chic นี่ Sexy Chic เป็นสีแบบนี้นะคะ เป็นชมพูและส้มอยู่ด้วยกัน ซึ่งน่าสนใจ อ้อ อันนี้จะออกชมพูถ้าเราปัดไปที่ชมพูนะ โอ้โห ตอนนี้แก้มมีหลายสีมากจริงๆ มันจะออกชมพูส้มนัวๆนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นสีที่สวย เอาจริงๆถ้าให้เลือกนะ ควรซื้อสีประมาณนี้นะ มันใช้ได้ทั้งสองเวอร์ชันเลยอะ แล้วมีไฮไลท์ต่างหาก คุ้มอะ อันนี้เบอร์ OR 102นะ คุ้มค่าที่สุด แก้มเลือกไม่ถูกก็ปัดมันเยอะแยะไปหมด อ่ะ มาสคาร่าแห้งแล้ว เดี๋ยวติดขนตาปลอมกันดีกว่านะคะ มาถึงงานปากนะคะ งานปากว่าก็จะมีทั้งหมด 6 สีด้วยกันนะคะ ก็มาในแพ็กเกจแบบนี้นะคะ เป็นลิปแบบจิ้มจุ่มจิ้มจุ่มนะ ก็เดี๋ยววันนี้จะลองทาเป็นสี นี้ดูนะคะ 201 ตัวนี้เป็นลิปเหมือนลิปครีมนะคะ จะว่าทาง่ายก็ง่ายนะ จะว่าทายากก็ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเป็นสีอ่อนแบบนี้ก็อาจจะต้องมีการแบบ เกลี่ยให้มันดูกลืนนิดนึงนะคะ ออกมาก็ สวยดีนะ สำหรับสี 201 นะคะ ชื่อสี Orange Love นะ ก็เลิศนะ เสร็จแล้วนะคะ ลุคนี้เป็นยังไงบ้าง สาวแบบสาวหวานเซ็กซี่เล็กๆก็ได้นะ แบบนูดอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถแต่งไปได้ ทุกที่ทุกอย่างบนโลกนะ แบบ ไปทำงาน ไปเดท ไปเที่ยว ช้อปปิ้ง กินก๋วยเตี๋ยว ไปเซเว่น ได้หมด ถ้าสมมติว่าตกเย็นนะ แบบเพื่อนชวนไปแซบต่ออะไรประมาณนี้นะ รู้สึกว่าหน้าแบบนี้ก็จะแบบจืดไป เราจะแก้ไขได้โดยการเติมลิปสติกสีเข้มๆเข้าไปเลยนะคะ ก็จะเลือกเป็นสีแดงส้มนะ ชื่อ Diva Red นะคะ 101 เติมทับเข้าไปเลย จริงๆลบก็ได้นะ แต่ว่าลิปมันค่อนข้างที่จะติดทนลบแล้วอาจจะเลอะ เวอร์ไปก็ได้นะ ก็เติมทับไปเลยนะคะ ตอนนี้เป็นลิป matte นะ ค่ะหลังจากเติมสีปากให้เป็นสีแดงไปนะคะ เราก็จะได้ลุคสวยปังเช้าจดเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะก็ลิปแล้วก็ชนะทุกคน จากเครื่องสำอางที่ได้แต่งให้ดูไปนะคะหวังว่าเพื่อนๆก็น่าจะเอาไปแต่งตามกันได้ง่ายๆนะคะ ขอบคุณเครื่องสำอางจาก merrezca ด้วยนะคะ ที่ส่งมาให้เยอะแยะมากมายนะจริงๆก็อยากลองเล่นหลายตัวเลยวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะคะ ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ